สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านครับ เอาเดี๋ยวคลิปนี้ครับ พามาเบิง เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ ครับ เอส ยู เอช โอ้ยต้นยาง มันธรรมดาครับ สุดจัดคือกัน เหนียวแห้ง ต้องตัดอ้อมต้นครับ ลมต้นยางมันธรรมดา ต้นน้อยๆแต่ว่าเงานี่ใหญ่แห้งครับ หากอยู่เลิก ในความคิดอาจจะคิดว่าตำลงได้เลยครับบ่แม่นครับ ต้องตัดหาก ให้เบิดครับให้อ้อมต้นเลย ถ้าขนาดตัดอ้อมต้นซะแท้ยังบ่อยากลงเลยครับ โอ้ยใส่จนจำพานเลย แต่ว่าการใส่เวทนี่น่าจะนึบดีกว่านี้ครับสำหรับรถคันนี้ ยังบ่ทันใส่เวทครับ เอา ลงบ่ครับ อู้ เอาเริ่มทำการแสดงครับ หลังจากกินข้าว ยิ้มเรียบร้อยครับ ทำการโค่นอีกเก้าต้นครับพี่น้องก็เป็นที เสร็จสิ้นครับ กับภารกิจล้มต้นยาง สามคันครับ คันที่สี่นี่น้อง เอฟ ซี ครับเพิ่นมาเล่นน้ำแล้วเสียเพิ่นตำเบิ่งจักสามต้นครับ ต้นหนึ่งนี่ก็ใส่เวลาสองสามนาทีอยู่เด้ครับเห็นว่าก็ได้มันต้องปาดดีๆครับต้นยาง เออ เสียงโพดขนาดเลยแต่ละคัน อ่ะ เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ ต้นเดียวก็ใส่เวลาไปห้านาทีครับ ต้องปาดดีๆพี่น้องจังสิลงง่ายๆครับก็สิตามอย่างเดียวก็ มันก็บ่ไหวครับแค่รถ ตามข้างไล่ก็ได้ จับมา เอาประมาณนี้ครับพี่น้องครับพอหอมปากหอมคอครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆ ครับ ต้นแถวนี้บ่ต่ำเอาแต่แถวนี้ <laughs> เอาครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ